วันนี้เราจะมีโปรโมชั่นรถ 3 คัน ราคาดีๆ มาฝากทุกๆคนครับ ครับเนมจากช่อง KNOWNAME นะครับ วันนี้แฟนๆชาว KNOWNAME ติดตามให้ดีนะครับ วันนี้เราจะมีโปรโมชั่นรถ 3 คัน ราคาดีๆ มาฝากทุกๆคนครับ ไปดูกันว่า 3 คันมีอะไรบ้าง ดูรถโปรโมชั่นคันแรกนะครับ ตัวนี้เป็น BMW 320D นะครับ ตัวนี้เป็นตัว modern มี iDrive สำคัญคือชุดแต่ง Alpina แท้ทั้งคันกันชนล้อ เดี๋ยวไปดูก่อน ราคาตั้งนะครับ เราเคยขายไว้ที่ 1,390,000 บาทนะครับ วันนี้ราคาโปรโมชั่นเพียงแค่ 1,190,000 บาทเน็ตนะครับ ไมล์90,000 กว่านะครับ กันชนข้างหน้านี่เหยียบแสนแล้วนะครับ กันชน Alpina แท้นะครับ ตัวนี้เป็นสีตรง Alpina เลย แม็กขอบ 20 นะครับ แค่แม็กเนี่ยเบิกใหม่ก็เกือบ 200,000 แล้วนะครับ สติ๊กเกอร์ตรงรุ่น ตัวนี้เป็น keyless ทั้งหมดนะ ผมเคยรีวิวละเอียดไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่น ดูสภาพภายในนะครับ เอี่ยมอ่องมาก ไมล์90,000 กว่านะครับ เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ไมล์90,000 กว่าเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น iDrive ใหญ่ด้วยนะครับ ภายในไม่มีที่ติเลยนะครับ รถสวยจริงๆ ทุกอย่างสวยงามมากนะครับ แม็กขอบ 20 นะครับ ช่วงล่างมีท่อด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่าว่าคันต่อไปจะลดโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับ มาถึงโปรโมชั่นคันต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น E-Class นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Benz E-Class นะครับ E230 W211 นะครับ รุ่นนี้เป็นปี 2009 ไมล์ 150,000 เท่านั้นนะครับ วันนี้special สำหรับชาว KNOWNAME นะครับ ราคาตั้งเราตั้งกันอยู่ที่ 599,000 บาทนะครับ ตอนนี้ลดพิเศษเหลือแค่ 570,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผมบอกเลยว่าพิเศษจริงๆ คันนี้นะครับ เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมเนี่ย ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 2,500 ซีซีนะครับ ให้แรงม้าประมาณ 204 แรงม้าครับผม บอกเลยว่าออปชั่นเยอะสุดๆนะครับ รถคันนี้สภาพสวยนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าธนูเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นหน้าธนูเรียบร้อยแล้วครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ ยางพร้อมใช้นะครับ เป็นมิชลินเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้สภาพแบบนี้แบบที่ผมบอกนะครับ ราคาเพียงแค่ 570,000 บาทเท่านั้นนะครับ ดูสภาพสีเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุญแจ keyless แล้วก็จิ้มเข้าไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูภายในนะครับ สภาพ ดีมากนะครับ เบาะเมมนะครับ กระจกพับออโต้ทั้งหมดนะครับ คันนี้สตาร์ทให้ดูนะฮะไมล์150,000นะฮะ ตัวนี้เป็นเครื่องอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นเครื่อง V6 2,500 cc นะครับ เนี่ยปุ่มแอร์ทุกอย่างดีหมดนะฮะ ตัวท็อปสุดนะครับเนี่ยสภาพทุกอย่างโดยรวมถือว่าดีมากนะครับเบาะข้างหลัง สุดสวยครับ สีคันนี้โดยรวมถือว่าสวยนะครับ E 2 3 0เห็นเรียบร้อยแล้วนะครับ 2.5 นะครับ สภาพข้างหลัง ดีหมดเลยนะครับ ตัวนี้สามารถ เอาไว้เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ตัวยกคิ้วตรงนี้ได้นะครับ book service พร้อมนะครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ Benz E-Class นะครับ E 2 3 0นะครับ ปี 2009 นะครับ ตัวหน้าธนูเรียบร้อยนะครับ ไมล์150,000ราคาเพียงแค่ 570,000 เท่านั้นนะครับ ไปดูคันต่อไปดีกว่าว่า มีโปรโมชั่นอะไรกันบ้าง Mercedes-Benz GLC นะครับ ตัวนี้เป็น 250D ตัวนำเข้านะครับ ปี 2016 ไมล์150,000นะครับ ตัวนี้เป็นตัวประกอบนอก สีแดงตัวนี้หายากนะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกว่าออปชั่นเยอะที่สุดนะครับ วันนี้ราคาตั้งที่อื่นขาย 2 ล้านกว่าก็มีนะครับ เราเคยตั้ง 1,990,000 บาท วันนี้ราคาพิเศษเป็นแค่ลดไปเลย100,000นะครับ ถูกกว่าที่อื่นแสนกว่าบาท ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ผมบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ดูอย่างแรกตัวนี้จะเป็น LED Intelligent Light System แล้วนะครับ นะตัวนี้เป็นไฟปรับตามมุมองศาเรียบร้อยแล้วนะครับ คิ้วโครเมียมทุกอย่างนะครับ ตัวนี้มีกล้อง 360 กล้องรอบคันนะครับ ตัวนี้โลโก้ Mercedes สวยงามนะครับ ตัวนี้มีซันรูฟทั้งคันนะครับ Keyless ทั้ง 3 บานนะครับ จะเห็นตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะ ถ้า Keyless กดไปปุ๊บเนี่ย นี่คือล็อกแล้วนะฮะ ผมมีรีวิวละเอียดไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นข้างในนะครับ คันนี้ไมล์150,000นะครับ แต่เข้าศูนย์ทุกระยะนะครับ จริงๆ รถดีเซลเป็นเรื่องปกตินะฮะ สตาร์ทรถให้ดูนะฮะ โอเค ออปชั่นเยอะมากนะครับ ภายในสวยมาก นะครับ ภายในดูดีหมดนะครับตัวนี้มี3จอแล้วมีซันรูฟแล้วนะครับ สวยงามสุดๆครับ จอนะครับตัวนี้เป็นจอ Mercedes-Benz ข้างหลังนั่งสบายมากนะผมเคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวดูละเอียดในช่องผมได้อีกทีหนึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่มีจอข้างหลังด้วยนะครับ มีแอร์แยกข้างหลังให้ด้วย สภาพดีมากนะครับ 1,890,000 บาทลดไปเลย100,000นะครับ เป็นลายไม้อย่างนี้ด้วย ข้างหลังนะครับ ตัวนี้เป็น 4MATIC ด้วยนะฮะ GLC 250D 4MATIC นะครับ โอเคครับใครสนใจรถทั้ง3คันนี้นะครับสามารถโทรมาที่ 0617456222 นะครับหรือ 0819082026 หรือ QR Code ตามนี้หรือแอดมาที่ @Knowname ได้เลยครับสุดท้ายนี้ฝากติดตามช่อง Knowname ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นคลิปที่4คลิปต่อไปครับ